ครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง NKC กับผมมิสเตอร์ชาเลโอเคครับ มาครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ ก็สัปดาห์นี้มีมหาเทพมาจุติด้วยนะครับ ก็ทุกคนต้องกราบพนมมือนะครับ เพราะเขาคือมหาเทพคริสเตียโน ลิโอเนล เจสซี่ ลินการ์ด ดินโยครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหมหาเทพลินการ์ดมิซิอุสครับ โอ้โห เล่นไป 8 เล่นไป 9 นัดครับ โอ้โห ยิง 8 ประตู 3 แอสซิสต์นะครับ โอ้โห ตั้งแต่ย้ายมาอยู่เวสต์แฮมนี่มึงนี่สุดยอดจริง ๆ เลยลินการ์ด <laughs> โอเคครับก็เปิดคลิปได้คืนๆนะครับ ก็อย่าเซลพี่แกเยอะครับช่วงนี้พี่แกฟอร์มดีจริงครับลินการ์ด โอเคครับมาครับก็แพ็คประจำอาทิตย์นี้ครับก็มีของ Iconic Moment อาร์เซนอลด้วยนะครับ ก็มีเวียร่าครับก็เป็นเวียร่าร่างใหม่นะครับ เป็นร่าง box to box นะครับร่างนี้ก็นี่ครับก็ถ้า boost อาร์เซนอลด้วยเวลตันอยู่ที่ 99 นะครับ ก็มีอาชาวินนะครับเป็น Iconic Moment ตัวใหม่ของอาร์เซนอลนะครับ ตัวนี้ก็โหดเลยนะครับโคตรพลิ้วเลยครับตัวเนี้ยแต่ผมไม่ก็ชอบสไตล์ครับสไตล์เป็น roaming flank นะครับก็จะเป็นสไตล์ roaming flank ก็จะตัดเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็อีกตัวก็เป็นโลซิกี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็พลิ้วเหมือนกันนะครับ สไตล์ก็เป็น classic number 10 นะครับ ก็สำหรับแฟนอาร์เซนอลก็สามารถไปเปิดล่ากันได้ครับ และก็ยังมี Player of the Week นะครับ แล้วก็มี Player of the Week ของญี่ปุ่นนะครับ แต่มาครับอาทิตย์นี้เราจะมาเปิด Player of the Week ของ Worldwide นะครับ โอเคครับ ก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ ก็ในแพ็คก็มีตัวเด่นๆนะครับที่ผมว่าที่ทุกคนน่าสนใจนะครับก็มีทั้งคริสเตียนปูลิซิชนะครับ แต่ปูลิซิชน่าเสียดายไปหน่อยนะครับ เพราะมี skill ที่น้อยนะครับ ก็เอาไปเพิ่ม skill กันได้ครับ ไปเพิ่ม skill ยิงนะครับ ก็เป็นตัวที่พลิ้วเลยนะครับคริสเตียนปูลิซิชนะครับ แล้วก็มีนี่ครับฟาเบียนหลุยนะครับ ก็โอเคนะครับฟาเบียนหลุยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปั่นดีนะฟาเบียนหลุยอะในค่าปั่นเนี่ยผมไปดูค่าปั่นเดี๋ยวค่าปั่น89นะครับอ้อมีรองเลี้ยงไดด้วยนะครับ แล้วก็มีมาเทพครับวินิซิอุสนะครับโอ้โห skill เต็มนะครับ มี double touch นะครับนี่ครับอ้อมีรองเลี้ยงไดด้วยครับปั่นโค้งๆนะครับ นี่ครับสไตล์ก็เป็น hole player นะครับโอ้โหสไตล์ดีด้วยนะครับสไตล์หายากนะครับตัว hole player นะครับ ก็ผมยังแปลกใจนะครับทำไมเขาให้พลังเจสซี่ลิมการ์ดมาถึง 91 นะครับเวลาเวลตันนะครับมันต้อง 99 แล้วดิมันต้อง 100 แล้ว <laughs> โอเคครับก็เพื่อนๆคนไหนเปิดได้ตัวไหนก็เมนบอกกันได้ครับมาครับครั้งแรกของเราครับ ขอพูลิซิชหรือเมสซี่ลินการ์ดดินโยเฟสก็ได้ครับไปครับครั้งแรกขอไปอังกฤษก่อน อังกฤษ โอ้โห สเปน เบนเซม่าแน่นอนครับ
โอเค
โอ้โหไม่ได้ต้องการเลยครับเบนเซม่า แต่ก็ได้เหมือนกันครับ ไม่มีทีมเหมือนกันนะครับผมเบนเซม่า ขอไปอังกฤษนะครับ ไปอังกฤษ ไปอังกฤษ อย่าซ้ำนะเว้ย โอ้โห ฝรั่งเศส ใครอะเนปาลครับ โอ้ยก็มันก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ไม่มีทั้งสองตัวเลยครับเนปาลก็ เฮ้ย ไปอังกฤษดิเพื่อน ขอไปอังกฤษสักครั้งเถอะ ได้ลุ้นหน่อย โอเค มาครับ พูลิซิชหรือลินการ์ด โอ้ย ไม่ได้ลินการ์ดดินโยครับ ได้พูลิซิชก็โอเคครับพูลิซิชโหดนะครับ ผมบอกเลยตอนนี้พูลิซิชนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาค่อยมาเดี๋ยวมาดูครับคริสเตียนพูลิซิชนะครับ ก็เป็นตัวที่โคตรพลิ้วนะครับพูลิซิชเดี๋ยวผมขอล็อกไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับพูลิซิชโอเคครับก็เพื่อนๆคนไหนเปิดได้นักเตะตัวไหนก็สามารถเม้นบอกกันด้านล่างใต้คลิปนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ว่าไม้จะเร็วขนาดไหนก็ต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่าลาไปก่อน โอเคครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเค